ข้อดีของอัปเดตใหม่แล้วตอนนี้
Hell in a million pieces!
ว้าวเน็ต
Now get off me!
โอเคทุกคนก็
แต่ข้อดีไม่ใช่อะไรนะ
สวัสดีครับผมเดิมก็อีเป็นทานวันนี้เราจะมาอ่าเล่นแบบไอ Skibidi Batte เนาะไม่ก็เน็ตโคตรกาก
ก็มันโดนเล่นเลย
โอ
เออ้
ยเน็ตเน็ตอะไรกันเนี่ย ว้าวทุกคนเน็ตอย่างกำ
รถไฟหายไปไหนปะ
คิดว่าอยากคิดเป็น Toilet Tower Defense ทุกคนแต่ว่าอัดไม่ได้เพราะว่าเน็ตมันกำเกิน
อ่า
โอ้เน็ตมันดี
นั่น
โอ้ยขีดแดงทั้งนั้นนะ จะเล่นตามไฟฟ้า
ฮะ
ที่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูใช้ skill หนาวนะพัดมันหายไปไหนวะ อ๋อมันอยู่นั่น
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มันเน็ตมันจังวะ นี่เก้าเมษาไม่ใช่เก้าเมษาดิเก้าพฤษภา จนถึงสามสิบพฤษภากิจกรรมจะหมดทุกคนเลย อย่ากำไมโครโฟนแม่
นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เจอกันตอนเล่นได้ไหม
สามคนนะก็
โอเคทุกคนก็เหมือนจะเข้ามาได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ย
แล้วบอส
อืมเนี่ยก็น่าสนใจนะ เซิร์ฟเวอร์สามคนถือปืนนะไล่ยิงอ่ะ
โอเค
ไหนแล้วนั่น
คนใช้คิดแม่งร้องเลยนะเว้ยเฮ้ย
มันต้องตีตรงไหน
แต่ถ้ามึงเจอ killer เล่นเป็นก็ถ้าเจอ killer เล่นเป็นก็จบ
อ๋อ
ดี
มาทุกคนนี่บอกเองว่าดีนนท์
ไอ้เหี้ย
อุ้ยว่าภาพ
killer อะ killer ใส่จูอะแบบยิงปืนยิง
ไอ้พัดไอ้พัด
ภาพโอ
ไม่โดนนัดอะ
้ เถอะอันนี้ขอเถอะ
ไอ้พัดไอ้พัดเจสันจะไม่ทน
ไม่ได้
เอ เค สิบเจ็ดมาแล้วก็ยิง
โอ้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  โอ้ภาพเบอร์ทุกคนเพิ่มภาพเบอร์เลยชิบหายภาพเบอร์
ไอเซนฟอสเคนมา
โอ้มาก
ไอเซนมึงเข้า Forsaken มาเดี๋ยวนี้
ความเน็ตกลางแล้วมันอะไรกันทุกคน
นี่คือคำสั่ง นี่ไม่ใช่คำขอแต่นั่นคือคำสั่ง
เล่นได้พัด ถามว่าฟอส
แล้วพี่เดียวอะพี่เดียวไม่เล่นนะ
เออไอ้พัด
ไปก็สุดสุดสุดโอ้
ไหน
ภาพ
ตอนนี้กำลัง
เขียว
เล่นแบบ
เขียวกลาง
เออ
ไอ้พัดมึงทำเป็นไหมที่เออ
ไม่น่ามัวแต่
มึงปรับเออเป็นไหมที่ทำให้เออการโจมตีของแต่ละตัวแม่งมี hitbox มึงทำเป็นไหม
ไม่ไหวอะเปิดต้องคลิกเลยคลิกไหม นี่
ไม่ไหวแล้วอ่า
ทุกคนไม่ก็น่าโจมตีมันคืออะไรมันโจมตีมั่วทุกคนโจมตีมั่วตัวไหนตัวไหนตายคือตายตัวไหนไม่ตายก็ไม่ตายอะ
โอ้ย
โคตรเกลียดโอ้ยโอ้โหเน็ต
ไอเซนเข้ามาเดี๋ยวนี้นี่ไม่ใช่คำขอแต่นี่คือคำสั่ง มึงทำเหี้ยอะไรของมึง
ว้าวเด็ก
ไอ้เหี้ยติดเป๋าไหม
มิสเน็ตเอฟเฟก
ของ โยโซไอ้เหี้ยของกูคิดอีก
ให้คนดิสดิคันเน็ตโนอีปิ
เก่งไหม
โคตรจอก
เนี่ย
ชีวิตโคตรจอกขนาดนี้เนี่ยเพื่อ
เด็ด ครับ
กูไม่มันจะยิงตายขนาดเลย
เน่มาดิแน่จริงมาดิ มาดิน้ำเก่ามากอ่ะ
บอกใคร
กูพูดกับไอ้พัด
อย่าบอกใครอ่ะ
ว่าถ้าเก่าจริงก็มา
ว่าเลยไปเอาตายเฉย แล้วตาย
กูเหลี่ยม
โอ้ยเสียล้าน
ไม่โกง
ทำไม อีเวนต์นี้อยากเล่นก็อยากอ่านก็อยากอ่านคลิปด้วยเคยมามาเมื่อดูก็สนุกอีเวนต์นี้ถามว่าสนุกไหมก็เป็นอีเวนต์ผมตามหาเพราะว่าเป็นอีเวนต์ต้องมาตีมอนแล้วก็ได้ damage ก็ถือว่าดีไม่ได้แย่ damage เนี่ย อาจจะฟาร์มได้เยอะ
อ่าชิป
ที่ไหน
ไอ้เหี้ย
ไป
แม่งมันเปิด <laughs> ไม่ไม่จำกัดเวลาโอ้ my god เจ้า
ตาย
เหี้ยอะไรของมันเนี่ย โอ้โหโหมาดิเหี้ยกูมีปืนนะ มาศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ดปะทะเออ วัน เอ็กซ์ แต่ศูนย์เจ็ดมีเอ็นเจ็ด
เอาแล้วไปไททัน ไททันนี่มันสู้กับอะไรกันหรอไททันไอ้ของไมโครโฟน อัปเกรดก็แอดมินเบสเบสแอดมิน เออพูดตัวอะไรเหี้ย ตีอากาศ
มา
เดี๋ยวมันตีอากาศใช่ไหมทุกคนมันตีอากาศใช่ไหม
มา มึงอยู่ไหนตอนนี้
คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปของวันพรุ่งนี้นะทุกคนเพราะว่าคลิปวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วผมลงไปแล้วคลิปของวันที่
ได้
เออ
เก้าลงไปแล้ว พรุ่งนี้ก็จะมีคลิปของคุณดอมสตูดิโอด้วยแล้วก็วันนี้ผมรับมาสักอ่า
ว้าว
ห้าพันล้านคลิปยอกยอกยอก
พรุ่งนี้จะได้ดูอะไรแบบนั้นแล้วสินะ
ประมาณสักห้าถึงหกคลิปไปจะเก็บไว้ก่อนค่อยๆลงไปเรื่อย
แต่จะได้ดูมวยแล้วแหละ
มีใครอยากอัดด้วยกันไหมห้าถึงหกคลิปอ่ะ
ขนาดมีปืน
เยอะจัง
เราสามคลิปสามเหี้ยกูตาย ตอนแรกไม่อยากเอาหัดดวงไว้หัดดวงมาทำให้มันกาก
ไอเซ
ถามว่ามันกากไหมมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องแต่มันก็ไม่ได้กากตอนนี้ก็เลยได้ได้ก็ได้ตามปกติแล้ว
นมึงเข้ามาแบบ
แต่เป็นสิ่งใน แต่ไปหาสิ่งในแบบดีๆแล้ว
ไอพัดมันใช้เชฟ
ออกมาดีลงดีโล ดีเดียวอย่าเพิ่งสิงอยู่ด้วยกันก่อน
เสกดีโลแล้วเป่าคาถา
พี่เต้ก็ถามว่ามีตัวละครในในแบบ ไอทีวีเป็นให้รีวิวตัวไหม
ตอนนี้ไม่มีตัวใหม่มาซึ่งตัวใหม่ที่พี่มีมีแค่สามตัว แต่ไม่ใช่ศูนย์จุดหนึ่ง
พี่เดียวไททันอควาแมนอ่ะไททันอควาอ่ะ
แต่ท่านโนควาก็เคยรีวิวไปแล้วดิ
เฮ้ยยังไม่ได้
ไม่ดิไม่เคยรีวิวเลยเพราะมันเป็นตัวเก่า
ยังไม่ได้รีวิวเลยเฮ้ยขอเอามารีวิวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเอามารีวิวหน่อย
ตัวเก่าพี่ไม่ค่อยจะรีวิวนะส่วนใหญ่
ขอจะไปรีวิว
ถ้ามีก็ดีอะสิ
ต้องดู
เนี่ยถ้ามันเสกก็
ดูจะรีวิว
ผีได้
ไม่มีใครห้ามกูได้
มันโชคดีกับการหาแล้วกันเพราะมันแค่ตีด
มา
ตีดแต่ก่อนเป็นสเปซแต่นี้เป็นเพลสซิ่ง
พี่ดิวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอยืมนะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอยืม
นี่ก็ดีแต่ตอนนี้พี่จะไปแมปอันนี้ก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะไปเอลิทละ
มาศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ด
พี่ดูดิ
ไอเซนศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดจะไม่ทน
นะว่า ไม่น่าไหวสองบีนี่ไม่น่าไหวทุกคน ว้าคือเบียร์คือเบียร์ก็คิดเดี๋ยวเจอกันทุกคนตอนฟาร์มเสร็จเลยไปกันเลยโอเคทุกคนผมฟาร์มเสร็จแล้วเราจะมาสุ่มกันดีกว่าว่าผมจะเกลือไหมทุกคนไปไปสุ่มกันเลย
อ๋อ พี่มี แบบดีตัวนี้พี่มีนะ
โลแรกครับทุกคนโลแรกนะ
อืม
นี่โลแรกโอ้ภาพ ภาพอย่างกับ โฟร์ เค ทุกคน
ตัวแรกโดเรมอนตัวที่สองโดอย่างอื่น
โอ้ยเกลือ โอ้ยเกลือ เอ้ยเกลืออุ้ยห้าแสนได้อยู่ได้อยู่ถ้าเอาได้ก็ดีอยู่ เกลือ
อืมกูเริ่มเลยดังกูเริ่มแบบ
อืมสองเพชรห้าแสนอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงแล้วกันเด้อ
เป็นการต่อสู้
ไปไหน
เดี๋ยวก็กลับมา
โอ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
แค่ไปทำอะไรสักอย่างกันกับ skin
ไปไปไป
หวังว่าจะไม่หลุดก็พอถ้าไปเปลี่ยน skin
เกลือ โอ้เกลือเกลือ ขอเศษหน่อยเศษแทนโซน่า โอ้ไม่ได้ว่ะ แม่งก็อย่างเกลือ อืมไม่ออกเลยอายุระดับเอื้อระดับเอระดับเป่งๆอ่ะ มันสีว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอามากัน โอ้ ว่าไอ้เหี้ยจริงด้วย ไม่อยากได้ไอ้เหี้ยนี่แหละ อ่าแล้วก็เกลือแล้วก็เกลือได้สองเพชรอ่าเกลือเกลือเหมือนกัน สุดท้ายไม่ได้
ไม่บอกแล้วไงคืออีสานที่อยู่ที่
หัดดักได้อือ เรียบร้อยกูเค็มไอ้เหี้ย เมื่อคนเดียวไปเอาของทุกคนโอ้ยดาบโซน่าเป็นว่าด่วน ของแท้โซน่าแมนดาบตัวของโซน่า เป็นไงล่ะ ดาบพี่แกเป็นไงบ้างนี่ดาบ อ้าวเฮ้ยบั๊กไอ้เหี้ยบั๊กบั๊กตัวของอาวุธเนี่ยทุกคนเนี่ย
เออ
เนี่ย จริงก็น่าจะ
ตาย
อ่า หนึ่งนะเอาหัดดองผิดด้วย เอาหัดดองหัดดับ
น้อย
หัดดองพายไปไหนวะ
โอ้ยส้นตีนมหัศจรรย์มึงเจอกูแน่ โอ้ไม่มันเหลี่ยมใช้พลังสุดท้ายของมัน
ก็จะเป็นการคนก็คลิปนี้ก็น่าจะไปนะทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ แล้วคนบ๊ายบายในโง่
มัน
ไปไหม
ไอ้เหี้ยไอ้พัดแข็งแกร่งเกินไป